นะครับครับก็ลองเทียบดูครับว่าความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นนะครับจากบริการสาธารณะนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่จะให้เรื่องในการจะอยู่ที่ท่านนายกอบตนะครับนายกเทศมนตรีหรือท่านนายกอบตนายกอบจนะครับแล้วแต่หน่วยงานนะครับในการจัดบริการสาธารณะร่วมกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ การส่งเสริมการลงทุนนะครับพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยวนะครับด้านสิ่งแวดล้อมด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับเราจะทำนะครับครอบคลุมไปหมดนะครับซึ่งข้อมูลที่ได้นะครับก็มาจากการระดมสมองนะครับเมื่อการประชุมครั้งแรกนะครับในการจัดตั้งศูนย์ที่โอที่โอโนเซ็นเตอร์นะครับ ภารกิจที่หลักของท่านนะครับหรือว่านะครับมองว่าความร่วมมือเนี่ยถ้าถ้าทำงานแบบความร่วมมือเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานประเภทเดียวกันหรือประเภทหน่วยต่างประเภทกันนะครับเช่นอบตกับอบตก็ได้นะครับอบตเทศบาลก็ได้หรืออบตกับอบจก็ได้หรืออบตกับเทศบาลกับอบจก็ได้นะครับก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับสามครับเป็นภารกิจที่องค์กรปกครองท้องถิ่นต้องดำเนินการเองนะครับแต่ว่าสามารถซื้อบริการในส่วนของการจัดบริการสาธารณะของเราเนี่ยจะอยู่ในนะครับในเรื่องการจัดบริการสาธารณะร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมรู้สึกแบบนะครับหกสิบ หกสิบห้า หกสิบหกจังหวัดนะครับมีแค่สามจังหวัดนะครับแต่สามจังหวัดนั้นเนี่ยมีจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดเดียวนะครับที่พัฒนานะครับมีองค์กรขึ้นมารองรับนะครับเราก็จะเหลือเพียงในการขับเคลื่อนงานปีห้าต้นมาครับ วัตถุประสงค์ก็คือการจัดบริการสาธารณะร่วม